เช้าวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา หกนาฬิกาพอดีครับ ใส่เส้นทางโนนสังเขื่อนอุบลรัตน์ เพื่อสิมุ่งหน้าสู่จังหวัด นครราชสีมา ไปยื่น แก้อุทธรณ์ คดีรถแก๊ปนะครับ เห็นบรรยากาศในระหว่างเดินทาง ข้างหน้านี่เป็นภู พาน ไม่รู้ว่าผู้ใดเป็นผู้ตั้งเดิมที่เป็นชื่อภูพานในชื่อต่อมามีการตั้งชื่อว่าอุทยานแห่งชาติภูเก้า ภูพานคำ จากภูพานเป็นภูพานคำ เลยมีสองชื่อ ภูเก้าและก็ภูพานคำครับ บรรยากาศหลังจากฝนตกไปเมื่อ สองมือที่ผ่านมายังเห็นร่องรอยของ ไอ้น้ำที่ระเหย หรือระเหิดออกจากก้อนหิน บนภูเขา พวกต้นไม้ใบหญ้าหลังจากได้น้ำฝน ก็ชุ่มฉ่ำ เขียวชอุ่ม ประมาณว่ารอดตายจาก ธรรมชาติแล้วก็ว่ารอดตายจากธรรมชาติคือ ไฟป่า แม้ว่าสิเข้าต้นฤดูฝนแต่ว่าบางแห่งก็ ยังมีไฟป่า เข้าไปเผาทำลาย คำว่าไฟป่านี่คือหาคนจุดบ่ได้ คนน่ะจุดแน่นอนแต่ว่าบ่รู้ว่าผู้ใดสิจุดเท่านั้นแหละ ตรงบริเวณอีกประมาณสัก กิโลหนึ่งที่สิถึงนี่เป็น ที่ดินของ ป๋าธรรมรัตน์นาสหชาติได้ซื้อไว้อ่าเลยมานิดนึงแหละเลยมาละ ของป๋าธรรมรัตน์นาสหชาติประธานคลังเสบียงนักรบด่านเถื่อน ถามว่าตรงนี้เหมาะสำหรับสร้างหยังหรือว่ามันก็เหมาะสำหรับสร้าง บ้านพักสร้างรีสอร์ทแล้วมันอยู่ไกลภูเขามันเงียบสงบดีเด้ บรรยากาศเงียบสงบดี อืม เป็นยังกันเนาะ อุบัติเหตุมั้ง หรือยังไง อุบัติเหตุวะ สงสัย ที่เลียนฟ้าวๆ สั่นก็ลืมของ เป็นส่วนราชการมั้ง เอ่อรู้สึกว่า ทั่วประเทศตอนเนี้ย มีสัตว์ชนิดหนึ่งที่ระบาด แล้วก็ผมเข้าใจว่าน่าที่สร้าง ความเสียหายแก่ธรรมชาติคือมากเกินธรรมชาติคืออีกา อีกาเนี่ย เป็นสัตว์ที่ บ่มีผู้ใดทำลายมัน ฆ่ามัน มันเลยเฮ็ดให้การเพิ่มจำนวนปริมาณมากขึ้น เพราะว่าเป็นภัยสำหรับธรรมชาติฮะ สมัยเป็นเด็กน้อยเนี่ยอีกากับพ่อมีอยู่แห่งว่าหลายปานนี้สมัยเป็นเด็กน้อยนะแล้วก็หายไปมันหายไปช่วงนึงอ่ะ หายไปช่วงระยะเวลาประมาณเกือบยี่สิบปีอ่ะที่มันหายไป แต่ว่าจู่ๆมาเมื่อประมาณห้าปีที่ผ่านมาเนี่ย รู้สึกว่ามันหลายมากเกินปกติ มีทุกคนทุกแห่งอ่ะ ผมเบิ่งคลิปของประเทศญี่ปุ่น คลิปของประเทศญี่ปุ่น ก็ยังได้ยินเสียงอีกาหรือเห็นอีกา เล็ดลอดเข้ามาอยู่ในขณะที่เขาถ่าย คลิปถ่ายทำวิดีโออยู่ แสดงว่ามันบ่เฉพาะประเทศไทยอีกา คงสิระบาดไปทั่วอาเซียนนี่แหละ แล้วก็เป็นสัตว์ที่ ผมใช้คำว่าเป็นสัตว์ที่ กินของเน่าของเหม็น เพราะมันเลยค่อนข้างที่เป็นสกปรกแล้วก็คนก็เลยบ่ได้ นำมาเป็นอาหารเมื่อคนบ่ได้นำมามาเป็นอาหาร ปริมาณ ของ การแพร่ขยายพันธุ์จึงเป็นไปอย่างรวดเร็วเพราะว่าบ่มี ผู้ใดไปทำลายมัน ทำให้อีกาเนี่ยกลายเป็น ปัญหาในการเลี้ยงสัตว์ เพราะว่าสิเป็นเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ด เดี๋ยวนี้มันลงมาเอาฮอดไข่อยู่ในเล้าอ่ะ มันบ่เฉพาะที่มันจะหากินจากซากสัตว์ที่ถูกรถชนตายเน่าเปื่อยอยู่ตามท้องถนนแล้ว โอ้มันระบาดเข้าไปถึงคอกไก่แล้วเดี๋ยวนี้ กลายเป็น ศัตรู ทางธรรมชาติที่ ยากที่สิกำจัดได้ แล้วกันไล่บ่ไปไล่บ่รู้ภาษาคนอีก สาเหตุที่บ่ได้ถ่ายทอดสดเนื่องจากว่าบริเวณเนี่ย มันค่อนข้างอับสัญญาณ ถ่ายทอดไปแล้วมันกระท่อนกระแท่นก็เลยเอา บันทึกเป็นคลิปวิดีโอก็ได้ เวลาตอนนี้หกโมงแปดนาทีครับ บรรยากาศแจ้งจังปางเลยแหละ แต่ว่ามันค่ำเร็ว ต้องตื่นแต่เช้าเอา เช้าตื่นมาห้าโมงตีห้า เข้าใจว่ายัง แม่ยังบ่นึ่งข้าว ไปจับเบิ่งหม้อหนึ่งก็คือเย็นเย็นที่ไหนได้แล้วหนึ่งในตีสี่แล้ว ตื่นมาตีห้า เรียบร้อยไหมล่ะ นี่เป็นบรรยากาศ กำลังขึ้น เขาภูพานคำ หลังจากลงเขานี่ผมสิยุติ การถ่ายคลิปไว้แล้วก็สิไปรอถ่ายทอดสด ในช่วงอยู่ที่ เขาขอนแก่น สาเหตุที่มาได้เศร้าเนื่องจากว่า มันจะได้กลับท่านบ่ได้ต้องติดเคอร์ฟิวอ่ะเคอร์ฟิวตอนนี้เขาประกาศถึงห้าทุ่ม ผมใช้เวลาในการเดินทางประมาณสี่ชั่วโมงไปกลับกับแปดชั่วโมงเต็มๆพักแน่นิดหน่อยนะ บริเวณนี้มีไก่ป่าหลาย เคยมาแล้วก็ไก่ก็สิลงไปกินน้ำอยู่ทั้งเขื่อนด้านขวามือนี่เป็นเขื่อนอุบลรัตน์ ไก่ป่าก็จะบินผ่านหน้ารถอยู่บริเวณนี้จากตรงนี้เป็นต้นไปจากตรงนี้เป็นต้นไป นะที่ทางอุทยานแห่งชาติ เขา ตัดต้นกฐินยักษ์ออกแล้วก็ปลูกต้นไม้แซม ซึ่งทราบต่อมาว่าทาง โนนสังของเขาก็อยากปลูกต้นไม้อะ ซึ่งมีคนคัดค้านว่ามันจะปลูกได้จังไดที่ตรงนี้เป็นเป็นที่อุทยาน แล้วก็อุทยานเขาก็ลงทุนตัด กฐินนะ ไม้กฐินยักษ์ออกแล้วก็ปลูกต้นไม้ น่าจะเป็นต้น ปลูกสองรอบแล้วนะที่ผมเห็นเนี่ย ปลูกรอบแรกตาย อันนี้ปลูกน่าจะปลูกรอบสองหรือรอบสามไปแล้ว เนื่องจากปลูกตอนนั้นนะปลูกตอนหน้าแรก ซึ่งทาง โนนสังมีการประชุมปรึกษาหารือกัน ว่าสิปลูกต้นไม้เอ้ยมันปลูกบ่ได้เพราะมันเป็นที่ของอุทยานอุทยานเขาสิยอมลือ ไปหาเห็ดแนวอื่นไปหาเห็ดแนวอื่น ไปหาคิดแนวอื่นคิดในพื้นที่ที่ตัวเองที่รับผิดชอบพุ่น บ่อึดแนวคิดนะ บ่อึดแนวเฮ็ดพร้อม และที่สำคัญเนี่ยนะปัญหาเรื่องปากท้อง ยังไม่ได้รับการแก้ไข ที่ดีพอไปเบิ่งเรื่องปากท้องของชาวบ้านดีกว่า ไอ้ตรงไหนที่เขามีเจ้าภาพอยู่แล้วเจ้าของว่าเป็นเจ้าภาพ บ่บ่ต้องไปคิดอ่ะ คิดได้ก็เฮ็ดบ่ได้มัน มันเป็นพื้นที่ของเขาอะครับ มันมาในเขตของเจ้าของถ้าพื้นที่เขตของเจ้าของเฮ็ดลงไปเลยพอเลย มีผู้ใดว่า ควรหันมามองเรื่องด้านการส่งเสริมอาชีพในหลังจากที่โควิดหายไปต้องมีคนจำนวนหนึ่งที่บ่กลับ ไปยัง กรุงเทพ อาจจะตกค้างหรืออาจจะบริษัทอาจจะหยุดงานหรืออาจบริษัทอาจจะปิดตัวลง ก็ที่ตกค้างอยู่ที่ ภูมิลำเนาของ เจ้าของ เพราะฉะนั้นเมื่อตกค้างอยู่ตรงนี้เฮามาคิดมึงว่า สิส่งเสริมอาชีพของชาวบ้านได้จังได สิเฮ็ดจังได ค่อยสิมีอาชีพค่อยสิมีการมีงานเฮ็ด แล้วครับ เนี่ยไม่ไม่คิดแบบนี้ดีกว่าครับ ถ้าสิเอาเงินงบประมาณเอาไปเฮ็ด แบบนั้นนะ คำว่าแบบนั้นก็คือว่าเอาไปปลูกต้นไม้บนพื้นที่ที่ที่เขามีเจ้าภาพอยู่แล้วเขาปลูกไว้อยู่แล้ว ถ้าเจ้าของสิปลูกก็ต้องไปขุดทิมต้นไม้ที่เขาปลูกไว้อ่ะเขาสิยอมบ่ล่ะเขาสิยอมให้ขุดทิมบ่ล่ะ มีผู้ใดยอมดอก เอามาถึงสามแยกพอดี อันนี้รถขน หินนะ รถขนหินคันนี้ เต็มกระบะเลยพอเลย บอกว่าใส่ว่าเต็มกระบะ บ่ต้องถามว่าเขาแบกน้ำหนักหลายขนาดไหนเอาว่าเต็มกระบะทั้งสองพ่วงอ่ะ มันสิบ่พังได้ถนนพอ เดี๋ยวประนะประมาณ อีกปีนึงอ่ะการสร้าง ตาชั่งถาวรด้านช่างถาวร อยู่หนองบัวลำพูก็สิเกิดขึ้น อ่าตอนนั้นก็คงสิได้ดีแน่ถนนนะ ที่จริงว่าควรสิมีตั้งนานแล้วแต่ว่ามันมีการคัดค้านหรือมัน มีการ เมืองเข้ามาแทรกมันเลยเฮ็ดให้ งบประมาณที่สิ เอามาก่อสร้าง แต่สร้างด้านช่างเนี่ย มันเฮ็ดให้ทอดเวลามาเนิ่นนานถนนก็พังขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆงบประมาณแต่ละปีในการบำรุงทนุบำรุงถนนเนี่ยก็ได้ เพิ่มมากขึ้นทุกปีเช่นกันแต่ว่าถ้ามีด่านช่างด่านช่างด้านนึงก็ใช้งบประมาณอยู่ประมาณสามสิบ ประมาณสามสิบล้านบาทนะครับ แต่หนองบัวลำพูได้ ได้แห่งหรือสองแห่งได้ ได้สองแห่งมั้งหนองบัวลำพู ก็ได้แห่งหนึ่งนี่ ได้ขาออกมาทั้งพี่แหละมาตั้งอยู่ทางขึ้นภูพี่หน้า ไปตั้งทางอื่นเหมือนกันไปได้คือเก่า ตั้งมันอยู่ทางขึ้นเขาเนี่ย อีกเส้นนึงจะตั้งไปทางอุดรนะ เขตหนองวัวซ้อตั้งได้แล้ว ไอ้ที่คนอื่นไหน ให้เฮ็ดตามกฎหมายไอ้ที่รถบรรทุก บรรทุกเกินน้ำหนักเกินพอจะบ่ปิดเนี่ยกระจกผมแตกกระย้อน รถบรรทุกหินเนี่ยแหละ ไอ้บ่ได้วิ่ง ตามก้นรถบรรทุกหินไปนะวิ่งสวนทางกันนะ วิ่งสวนทางกันก้อนหินมันกระเด็นลง มาถูกรถผมเนี่ย กระเด็นลงอยู่หม่องเนี่ยครับหม่องสะพาน แม่น้ำพองเนี่ยข้างหน้าเนี่ย สวนทางกันอยู่กลางสะพานพอดี จำได้บ่ลืมจำได้ดีครับปิ้งทีเดียว เรียบร้อยเลยบัดนี้ จนฮอดณปัจจุบันเนี่ย เห็นกระจกแตกเห็นกระจกร้าวว่ามันคนยิงคนบ่ยิงดอก ก้อนหินมันกระเด็นใส่เนี่ยอยู่ตรงกลางสะพานเนี่ยครับ มันเป็นยังไง คนขึ้นมาเบิ่งหลายนะ น้ำมันเปิดน้ำมาบ่ เบิ่งกันนะ เออบ่ได้เปิดน้ำมานะน้ำแบบเขาก็เปิดปกติของเขาล่อเลี้ยง น้ำพองปกติเลย ต้องเปิดน้ำล่อเลี้ยงน้ำพองเด้ถ้าบ่เปิดน้ำล่อเลี้ยงอ่ะ คนที่อยู่ปลายน้ำนี่เสร็จหมดเลย สองฝากฟังเนี่ยมีน้ำเมื่อก่อนบ่มีน้ำตอนนี้สามารถเอาน้ำขึ้นมาเฮ็ด หน้าปังได้แล้ว ผมสิยุติการถ่ายทอด ถ่ายคลิป อยู่เนี่ย ถึงสามแยกนี่ ไว้รอเขา มิตรภาพสัญจรพุ่นละเขาสู่มิตรภาพ เขาจะถ่ายทอดสด บ่ได้มาโดน เออเว้าเรื่องน้ำมันนิดนึง พอโควิดซาลงน้ำมันก็ขึ้นอ้าวขึ้นเอา เดือนพฤษภาขึ้นแล้วแปดเทื่อแล้วพอ แต่ว่าช่วงที่โควิดยังเร่งๆนั่นคนบ่เดินทางเลยลงอ้าวลงเอาจักสิลงหาสแตกหยังลงกับบ่มีคนเติมคือเก่า พอคนเริ่มเดินทางได้ก็ เอาละบัดนี้ขึ้น แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่พวกเขาประสบพบเจอคือว่า แม้ว่าน้ำมันมันสิลงขนาดไหนก็ช่าง แต่ว่าสินค้าอุปโภคบริโภคอุปโภค แม่งก็บ่ลงคือเก่า น้ำมันขึ้นทีเดียวแม่งมัน เฮ็ดเรื่องมัน ขอรัฐบาล ขึ้นราคาสินค้า แต่ว่าพอน้ำมันลงลงสิบเทื่อยี่สิบเทื่อพุ่น บ่เห็นมันได้ใส่ใจ พวกเขาก็บ่ค่อยได้มีโอกาสได้พูดได้คุยเพราะว่ามันโควิด ต่อไปสิมาคุยเรื่องน้ำมันนำเด้อ